สวัสดีฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง khotgayraipai คุณกำลังรับชมคนละอำเภอ vlog ที่จะพาทุกคนไปตระเวนให้ครบ แปดร้อยเจ็ดสิบแปด อำเภอทั่วประเทศไทยกันนะฮะ ตอนนี้นะฮะเราอยู่กันที่งานผีตาโขนอำเภอด่านซ้าย
กราบสวัสดีท่านผู้ติดตามทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบ คนนะฮะ ก็หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานานมากมา สาม เดือนกว่านะ ก็ตัวโน้ตเองนะก็ติดภารกิจนะค่อนข้างเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นติดโควิด ติดคู่ ติดอะไรกับเออไม่รู้จะติดอะไรแล้ว ตอนนี้นะโน้ตได้มาทำการเปลี่ยนเครื่องนะฮะ หลังจากที่เดินทางมาจากกรุงเทพนะฮะมาลงที่อำเภอหล่มเก่านะก็คือตั้งใจจะไปด่านซ้ายนี่แหละแต่พอดีว่ารถที่จะมาวันนี้มันหมดและมันเต็มแล้วนะโน้ตก็เลยต้องแก้ปัญหาโดยการนั่งรถมาที่หล่มเก่าโอเคป่ะรถมาแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่อำเภอด่านซ้ายโอเคฮะตอนนี้นะฮะเราก็มาถึงอำเภอด่านซ้ายเรียบร้อยแล้วนะฮะหลังจากที่ออกมาจากหล่มสักนะฮะระยะทางก็ค่อนข้างไกลนะฮะโน่ก็มาถึงบ้านของแอดมินแบงค์นะฮะตอนนี้นะฮะแอดมินแบงค์ไปไหนเราไม่รู้ <laughs> เขาก็กำลังจะทำหน้ากากผีตาโขนเราจะมาดูกันเนาะว่าเขาทำยังไงนะฮะเดี๋ยวรอแอดมินเข้ามาแป๊บหนึ่งเรียกเขาว่าพี่แบงค์ละกันนะฮะก็อันนี้ก็พี่แบงค์นะครับพี่แบงค์
สวัสดีครับ
เป็นแอดมินเพจด่านซ้ายไทยเลย คนที่ช่วยหาที่พักเป็นบ้านของพี่เขาเองนะครับต้องขอบคุณพี่เขามากๆจริงๆนะเนี่ย
<laughs> ยินดีครับ
อันนี้พี่แบงค์กำลังจะทำอะไรอยู่นะครับเนี่ยกำลัง
ตอนนี้กำลังจะปาดลายแล้วก็ขัดลายครับ
ทำ
ผีตาโขน
เขาเรียกเขาเรียกอะไรหัวโขนหัว
หัวผีตาโขน
หัวหัวผีตาโขนอืมวัสดุมีอะไรบ้างครับสำหรับไอหัวผีตาโขนหนึ่งอันใช่ครับ
ใช่ แบบนี้ใช่ไหมครับ หัวผีตาโขนเนี่ยมันตอนนี้มันแยกได้สองแบบมันมีแบบเขาเรียกว่าหัวลายประยุกต์ตอนนี้กับหัวโบราณที่เขาเล่นกันหัวโบราณก็จะเป็นกาบมะพร้าวเพียวๆเลย
อืม ครับ
แล้วก็สีที่ใช้อาจจะเน้นมีแค่ดำแดงอะไรประมาณนี้ครับ ขาวเออสามสี
ประยุกต์นี่คือใช้เขาเรียกอะไรนะซื้อ
ทุกอย่างที่มีแล้วแต่เราเลย ประยุกต์นี่คือฟรีสไตล์ฟรีสไตล์มากก็คือใครมีความสามารถด้านไหนแล้วอยากจะตกแต่งแบบไหนคือไม่มีไม่มีผิดไม่มีถูกนะ
อ๋อ อือฮึ
คือใครจะทำยังไงก็ได้ แบบใหม่ๆมาจะใช้อุปกรณ์มันโอ้โหมันร้อยแปดพันเก้ามาก
คือเท่าที่ที่นกเคยเห็นมาเลยนะที่อยากก็คือครั้งเนี้ยครั้งแรกที่มาเห็นของจริงแล้วคือเห็นจะผ่านทีวีหรือสื่อต่างๆตลอดจะเห็นว่าจะมีเขาเรียกอะไรหวดใช่ไหมฮะหวดข้าวเหนียวใช่ไหมฮะ
อืม ใช่ หัวนึ่งข้าวครับเนี่ย
แล้วก็อะไรไม่รู้อีวัสดุหลักๆเลยก็คือจะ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 เห็นแค่ว่ามีมีหวดแค่นั้นแล้วก็มีอย่างอื่นอ่ะก็ไม่รู้ว่าใช้อะไรเพิ่มแต่อย่างที่บอกว่าเป็นมะกากมะพร้าวนี่ผมไม่เคยเห็นนะ
อ่า วัสดุ ใช่ใช่จากมะพร้าวนี่เลย คือกาบมะพร้าวนี่คือทานมะพร้าวนั่นแหละ
อ๋อก็คืออัน
ตัวทานมะพร้าวที่มัน
ก็คือ ก็คืออัน
แห้งแล้วก็หล่นลงมา
อ๋อตรงนี้อ๋อที่เป็นส่วนส่วนหน้าใช่ไหมฮะส่วนหน้าอ๋อตรงนี้นี่เอง
อ่า กาบของมันถูก ก้านของมันแล้วเราก็ตัดออกตรงที่มันปลายใบเราก็ไม่ได้ใช้
อ๋อแล้วลวดลายอะไรอะครับใช้ใช้อะไรทำครับ
คิดเองครับ ทุกคนก็จะคิดกันเอง
เป็น
อ่า
วัสดุอะไรครับ
อันนี้ อันนี้ของผมเป็นพาร์ทวูด
อ๋อพาร์ทวูด
ใช่ เมื่อก่อนใช้เป็นไม้สักแผ่นครับ เป็นไม้สัก
โอ้ไม้สัก
ใช่ ไม้สักแผ่น
แล้วก็ฉลุป่ะฮะ
แล้วก็ฉลุ ถูกต้อง ใช้เลื่อยฉลุ ส่วนใครที่มีความสามารถด้านวาดภาพหรือเพ้นสี เขาก็จะเน้นวาดหน้าเป็นหน้าวาด
อ๋อ อืม
เรามาถนัดด้านนี้แล้วก็ออกแบบในคอม แล้วก็ปริ้นมันมาฉลุดีกว่า
อ๋อ ใช้เวลาทำนานไหมฮะอย่างอันหนึ่งหน้ากากอันหัวหนึ่ง
หัวหนึ่ง ถ้า ถ้าเป็นลายเนี้ยมันอยู่ที่ประมาณสามอาทิตย์ได้
โอ้โห
ครับ
แล้วอย่างพวกนอกจากหัวแล้วล่ะมันก็จะมีเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้เราก็ต้องมาออกแบบตัดเย็บเองอะไรกันอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ทุกอย่าง ทุกอย่างครับ อย่างชุดของผมเนี่ย ผ้าเนี่ยเราต้องเลือกตั้งแต่ ตั้งแต่ create เลย อ่า อย่าง อย่างปีทุกปีเนี่ย เลือกมาเราจะเลือก เลือกเฉดก่อนว่าเราจะเล่นสีไหนแต่ละปี
อืม
อ่า เรามีธีมประมาณไหนกับเพื่อน
ครับ
อ่า คิดกันในทีมก่อน อย่างของปีก่อนที่เป็นสีเขียวเนี่ย
อือฮึ
เราก็คอนเซปต์เราก็คิดว่า เฮ้ย เอาอะไรยังไงดีนะ มีพี่คนหนึ่งบอก เฮ้ย เขียวแมงทับ กำลังมากำลังมาอ่า
อืม
เขียวแมงทับ แล้วเขาก็ไปหา หาสีมาว่านี่คือสีแมงทับ อ่า แบบที่เราต้องการ
อ่าฮะ
อ่า แล้วเขาจะบอกวิธีการทำ ซึ่งมันก็จะยุ่งยากอีก มันก็ยากกว่าพวกทำสีทั่วไป
อ่า
เราก็ อ่า พอเราโอเคปุ๊บเราก็มาออกแบบชุดกันก่อน แล้วก็จากนั้นก็จะโยนหน้าที่ให้สักคนสองคนออกแบบลายหน้า
อ๋อ
ใช่ ซึ่งปกติก็เป็นผม <laughs> ในกลุ่ม
อ๋อครับ นอกจากเทศกาลผีตาโขนแล้วอะในอำเภอด่านซ้ายมีสถานที่ที่ท่องเที่ยวอะไรบ้างครับ
หลักๆเลยก็จะมีพระธาตุศรีสองรักใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
อันนี้เป็นตราประจำจังหวัดด้วย
อ่าฮะ
แล้วก็จะมี เอ่อ วัดเนรมิตวิปัสสนา
อือฮึ
อ่า ครับ อันนี้ก็คือเป็น เอ่อ หินศิลาแลงนะครับสวยมากโบสถ์
ครับ
แล้วก็ตัววัดโพนชัยก็มีพิพิธภัณฑ์
พิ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 ธภัณฑ์ผีตาโขนอืม
ผีตาโขน ซึ่งตอนนี้ก็มีของบ้าน บ้านนาเวียงด้วย
อ๋อ
อ่า ครับ จากนั้นถ้าเป็นทางธรรมชาติเนี่ยก็จะมีเตาโปง โป่งฟาน ในตัวตำบลด่านซ้ายนะครับแต่ถ้าเกิดว่าครอบคลุมออกไปเป็นสเกลอำเภอ
อือฮึ
แล้วก็จะมีภูอีเลิศ
ที่เห็น ที่เห็นที่ผมเห็นก็คือมีอะไรนะภูลมโลอ่ะภูใช่ไหมภูลมโล
ภูลมโล อืมภูลมโลครับ ภูลมโลก็จะเป็นต้นพญาเสือโคร่งนางพญา
อืมแต่ตอนนี้ยังไม่เป็นสีชมพูใช่ไหมฮะต้องต้องช่วงหน้าหนาวใช่ไหม
ยัง ครับ ประมาณ เอ่อ กุมภา
กุมภาเอากุมภา
ใช่ ครับ
อ๋อมกรากุมภา
บาง บางครั้งก็ เนี่ยมกราก็เริ่มละ
อืม
เออ แล้วแต่ แล้วแต่ช่วง แต่ว่าจะมีเพจให้อัปเดต อัปเดตกับเพจเราก็ได้ตลอด
อ๋อครับคือก่อนหน้าเนี้ยนนเห็นใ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 นเพจของทททเขาเทศกาลเขาเห็นเขาแบบว่ามี
อืม
ล่าสุดพระธาตุศรีสองรักเพิ่งอะไรนะเขาอะไรครับทำความสะอาดแบบเรียกไม่ถูก
อ๋อวิธีล้างผ้า
อาพิธีล้างธาตุโอเคครับเดี๋ยวให้พี่แบงค์ทำอันนี้ต่อละกันจะได้เสร็จก็วันนี้เป็นเช้าวันที่สองนะฮะของการอยู่ที่ด่านซ้ายนะครับเช้านี้นะฮะก็มานั่งทานข้าวนะก็มีนี่ ข้าวเหนียว นะฮะ แล้วก็มีหมูทอด วันนี้นะฮะก็จะมีพาเหรดนะเป็นขบวนเดินนะของงานผีตาโขนนะก็เดี๋ยวที่บ้านของพี่แบงค์นะฮะก็จะมีกลุ่มของพี่แบงค์เนี่ย เขาก็จะมีแต่งตัวแต่งชุดกันนะเดี๋ยวเราจะรอพวกพี่ๆเขามากันนะฮะ อันนี้แบบเป็นแบบกาวไม่ได้แบบเย็บอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
อ๋อไม่ไม่
อ๋อ
เย็บไม่ไหวไม่มีฝีมือ
อ่ะเดี๋ยวจะเนี่ยฮะเดี๋ยวเราจะมาใส่ชุดเขาเรียกว่าชุดอะไรนะครับพี่
เป็นชุดผีตาโขนครับ
อืมจะร้อนไหมในตอนกลางวัน
เย็นนะเออเวลาใส่แล้วเดินเย็นนะครับ
ทำแบบเหมือนอะไรนะเหมือนชุดชุดหมีเหรอ
ถูกต้องเป็นชุดหมี
นี่
อ่าพอดี ดูสิบอ๋อโอ้พอดีจบ
อืม ยังไงครับมันมาอย่างนี้เหรอ
ถูกใช่ครับ
แต่ถ้าปล่อยหลวมๆอย่างนี้มันจะอันนี้ป่ะ
เอ่อมันจะโหกไปมัน
อ๋อ
มันต้องมีกระดิ่งอีกอ่าเราต้องมีอ c เซสซอรี่นิดนึง
อ๋อครับ นี่นะก็จะมีกระดิ่งห้อยแต่ถ้าเกิดแบบเป็นคนอื่นก็จะแบบเยอะแยะไปหมดเลยแบบเดินกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง อันนี้ฮะ งานงานร้อนนะฮะนี่นะฮะก็เป็นชุดที่พี่เขาให้ใส่นะฮะแล้วก็มีกระดิ่ง ก็จะเป็นชุดหมีนะฮะเป็นชุดเต็มตัวนะแล้วก็นี่เราก็ใส่ก็คือเป็นซิป นี่รูดขึ้นมาอย่างนี้ โอเคฮะเดี๋ยวเราจะตอนนี้เดี๋ยวเราจะเดินไปก่อนอันนี้ my new friend นะซูซานะ เอาล่ะเขามาจากเม็กซิโกนะฮะแล้วก็มาเที่ยวที่นี่เลยนะฮะมาที่ด่านซ้ายนี่อยากเขาอยากบอกว่าเขาอยากมาดูเทศกาลผีตาโขนนะฮะเดี๋ยวเราก็จะพาซูซาน่าไปเที่ยวกันนะฮะไป
Hola.
อันนี้นะฮะเป็นทางเข้าไปในงานนะก็จะเป็นถนนภายในหมู่บ้านนะรถก็ค่อนข้างเยอะขึ้นนะฮะตอนนี้เราให้ซูซาน่านะฮะเป็นคนนำทางเพราะว่าเขามาก่อนโนดนะวันสองวันแล้วนะฮะ Today you are my guide <laughs> Today you are my guide
Okay, okay, okay. I am the guide. Wow.
<laughs> ก็ตามข้างทางนะที่เราเดินมาบนถนนนี้ก็จะมีพวกร้านอาหารต่างๆมาตั้งวางขายนะฮะเราเจอกลุ่มกลุ่มหนึ่งแล้วนะฮะเขาก็เปิดเพลงเต้นกันนะแล้วเราจะไปจอย นี่นะข้างหลัง อันนี้นะฮะเขาก็เริ่มขบวนกันมาแล้วนะฮะ เป็นพิธี
ถามหน่อย อันนี้เขาเรียกอะไรเหรอครับ เป็นอะไร
คนถังบ้างครับผม
คนถังบ้างใช่ไหมครับ อ๋อ มันแบบว่าเป็นยังไงแล้วทำไมต้องแบบ ลงโคลนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นชนเผ่าชนเผ่าหนึ่งครับผม
อ๋อ เป็นชนเผ่าคนป่านะครับ
โนดกลับมากลับมาเอาแบตกล้องนะฮะ ก็หลังจากที่ออกไปก่อนนะฮะ พวกพี่แบงค์นะ <laughs> ก็ออกไปไปปิดขบวนไงเดี๋ยวเราจะไป กันต่อนะฮะ เดี๋ยวพอเดินรอบงานเสร็จนะฮะ เดี๋ยวว่าจะไปพระธาตุศรีสองรักนะฮะ แล้วก็มีวัด เนรมิตหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวโน่นะฮะ จะพาทุกคนไปเที่ยวนะฮะ I miss I miss you so much. I love
Hello.
I love from you.
I love you.
<laughs>
I love you.
Yes, I see anywhere. Asuna, where are you? นี่แหละครับ เมื่อกี้หลงทางกับโอซูน่านะ ตอนนี้เพิ่งมาเจอแล้วนะฮะ ไม่รู้ ตอนแรกนึกว่าจะหากันไม่เจอแล้วเนี่ยเดี๋ยวดูนางจอยนะ แล้วนางก็หาย You will you will lost again.
What?
You will lost again.
Do it? Yeah, yeah, yeah.
<laughs>
No, no, no more, no more.
อย่าไปมัวอมมืออะหรืออมมือเธออย่าทำยึกยักนะ ทำยังไงดีนะ
โอเคครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปในวัดโพนชัยนะ ก็วัดโพนชัยนะครับ ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ผีตาโขนข้างในด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกัน ว้าว งานเทศกาลนะ คนก็อาจจะเยอะนิดนึง แต่ถ้าวันธรรมดาอันนี้ก็น่าจะคนคงไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ นี่นะฮะก็จะเป็นบรรยากาศของวัดโพนชัยนะฮะแล้วก็พิพิธภัณฑ์
ครับก็อนุโมทนาบุญเพื่อศาสนาสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมดวงก็กราบเรียนเชิญนะครับ
นี่นะฮะก็มี ตุงนะฮะ
ที่กองอำนวยการเลยนะครับท่านใดที่จะร่วมทำบุญกับทางวัด
นี่นะฮะอันนี้ก็จะเป็น พิพิธภัณฑ์ผีตาโขนนะฮะ
นะครับ ก็เรียนเชิญ
ตอนนี้นะฮะเรากำลังพา สุสุน่านะฮะไปพระธาตุสี่สองลักนะฮะจะพา เดินนะฮะเดินไป ไม่รู้ว่า นางจะบ่นหรือเปล่า
ตอนนี้รถติดมากเลยฮะ รถเยอะมาก ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงหน้าปากทางเข้าพระธาตุศรีสองลักษณ์แล้วนะฮะ อันนี้นะฮะก็เป็นทางเข้าเป็นซุ้มหน้าสีขาว คือก่อนหน้านี้นะฮะเขาก็มีงานล้างพระธาตุนะ ตอนแรกอะน้องกะว่าจะมาแล้วแต่แบบก็เปลี่ยนใจไม่มา เพราะว่าไม่น่าจะทันก็เลยถือโอกาสมาตอนงานผีตาโขนนี่แล้วกันนะฮะ First time for you.
First time.
First time.
Yes, first time. Hola.
<laughs> เนี่ยเดี๋ยวเราจะเดินไปทางนู้นนะฮะ ขึ้นไปบนข้างบน นี่นะฮะซูซูน่าก็เป็นคนไหว้นะนางนับถือคริสต์แต่แบบเอาขึ้นไปสักการะแต่นี่เป็นคนไทยไม่ เราแค่พามาดูบรรยากาศของวัดนะฮะอันนี้ก็สอนไม่เป็นเหมือนกันว่าจะพูดยังไงว่าแบบ for which for you want just uh, walk around and is ready no entry นี่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นพระธาตุศรีสองลักษณ์นะฮะที่เขาเพิ่งทำความสะอาดไป อันนี้น่าก็น่าจะเป็นพิธีบวงสรวงตรงนี้นะฮะก็จะเป็นบริเวณหมู่บ้านนะฮะที่อำเภอด่านซ้ายนะฮะเป็นทางที่กลับไปบ้านของพี่แบงค์นะฮะก็ข้างหลังเนี่ยก็จะมีเป็นแม่น้ำเล็กๆจำชื่อไม่ได้ว่าแม่น้ำอะไรแต่แบบว่าคือมันเป็นวิวที่แบบว่าเห็นภูเขาอะคืออำเภอด่านซ้ายอะรอบๆรอบๆอำเภออะเขาภูเขาล้อมรอบเลยนะเหมือนเป็นเป็นเมืองแบบว่าที่เป็นแบบว่าหลุมลงมาอะไรเงี้ยฮะบรรยากาศสวยแล้วก็บรรยากาศดีว่างๆก็อยากให้ลองมาเที่ยวดูแล้วกันนะฮะ รอฮะตอนนี้บรรยากาศตอนกลางคืนนะเสียงดังมากเปิดเพลงแบบสนุกสนานหลังจากที่ตอนกลางวันนะฮะมีพิธีแห่ผีตาโขนไปเรียบร้อยแล้วเราจะมาดูบรรยากาศตอนกลางคืนกันนี่ก็ยังมีพวกพี่ๆที่เป็นผีตาโขนนะยังอยู่กันอยู่เลยตอนนี้กำลังจะเดินไปตรงบริเวณหน้าอำเภอนะฮะก็มีร้านขายของอะไรพวกนี้อยู่นะไม่รู้ว่าจะเจอซาซูน่าหรือเปล่านะเพราะเมื่อกี้นางก็ออกมาแล้วยังม้วนคักๆกันอยู่เลยนะนี่นะฮะไม่เหนื่อยไม่กลับ
ในงานแล้วก็มีหัวลูกโป่งอะไรพวกนี้นะมาขายให้เด็กๆ นี่แต่ข้างหน้ามีเวทีอะไรไม่รู้อะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน โอ้ยข้างในคนเยอะมาก ดูจอมอนิเตอร์ไอ้จอโปรเจคเตอร์แล้วกันนะฮะ
เอาละพี่น้องโซนอีสานเหนือสวัสดีพี่น้องชาวด่านซ้ายและคนอีสานเลยเว้ย ขอนาพระเราเยเจอ ท่านสุนทรโอเทตุระทัน อยากบอกแล้วคนเดิมมีขวดที่เป็นน้ำหรือว่าอะไรก็ตามที่อยู่ในมือท่านนะครับขอเสียงคนที่เดินทางมากกว่าหนึ่งร้อยโลมาเพื่องานนี้เลยเว้ย
นี่พวกพี่เหรอนั่งพื้นกันเลยแล้วเนี่ย หมดแล้ว เวทีนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูตลาดข้างในกัน โอ้ซอยยาวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย นี่นะฮะก็เป็นร้านค้าที่มาตั้งขายนะสินค้าราคาถูก เฮ้ยนี่อะไรอ่ะยำคนเยอะจัง โอ้ยอันนี้เวทีอะไร ที่มีรำวงสามช่า ก็เดี๋ยวเราไปเต้นสามช่ากัน ตรงนี้ก็บริเวณนี้ก็มีแบบพวกปลาลูกโป่งอะไรพวกนี้นะ แล้วก็มียิงตุ๊กตา
เราเล่นได้ทุกเพลง
อยาก ขึ้นไปเต้นกับเขามากเลย
รอบเหมาต่อไปครับ เล่นได้ทุกเพลงนะครับวันนี้
รำวง นี่นะฮะตัดสินใจซื้อเหมาลำวงหนึ่งรอบนะฮะ
หกรอบเลยนะครับผม
แล้วก็ชวน
เดี๋ยวจัดให้สองเพลงรวดสองเพลงรวด
คนแถวนี้นะครับก็ได้มา สองคนนะครับขึ้นไปเต้น
ครับวันนี้นะครับมีมาลัยด้วยนะครับมาลัยโหลละหนึ่งร้อยบาทนะครับสิบสองพวง
บนเวที เพราะว่าไม่กล้าขึ้นไปคนเดียว
โอ้โห
นางรำเรา
เลยหา
อาจารย์โจ้อาจารย์โจ้ขน
เลยหาเพื่อนๆนะฮะ
สองท่านพอดีนะครับนางรำนะครับ
เดี๋ยวรอนะเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอกัน
อยากผู้บอกอยู่ใส ผู้สาวแม่จะนอนแล้วมีไอ้สักเป็นของไอ้สิบบาทดอกเป็นของไผ่บ้าตอ
ความความหนูอย่าความหนู อย่าความสิ อย่าความอย่าความอย่าความไม่ได้ ไม่ได้จังหวะไม่ได้เลย ไม่ได้ เอาใหม่ นับหนึ่งนับหนึ่งใหม่ ไม่ได้ ไม่ได้เลย
เสียงปรบมือคือกำลังใจของพวกเราครับ
ขอบคุณรับเหมาจากน้องโน่ช่องเกไรพ่ายด้วยนะครับ
โอ้ยเหนื่อยมากเลยสนุกมากขอบคุณมากนะครับขอบคุณมาก
ตอนนี้คน
ไปหาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะโอ้ยเหนื่อยมากครั้งแรก ครั้งแรกกับการขึ้นมาลำวงบนเวที
ผมมารับได้ที่ผม
อันนี้เป็นนักร้องจากไหนล่ะครับ
อะไรนะคะ
เป็นนักร้องจากไหนหรอ
จากในจังหวัดเลยเนี่ยนะคะที่แบบเออเขามีมีคน follow นิดนึง
อ๋อ ก็คือคนรู้จักในระดับหนึ่ง นี่นะฮะก็จะเป็นบรรยากาศ ข้างหลังนะก็จะมีสแตนให้นั่งชมเวที ให้ชมคอนเสิร์ตนะฮะ เย้ เย้ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับอำเภอด่านซ้ายนะฮะกับเทศกาลผีตาโขนนะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้นะฮะโน่ต้องลาไปก่อนนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่อง khotgayraipai ไว้ด้วยนะฮะอำเภอหน้าจะไปที่ไหนนะฮะอย่าลืมติดตามช่อง khotgayraipai กับรายการคนละอำเภอไว้ด้วยนะฮะแล้วก็วันนี้นะฮะเราจะลาจากอ่าซูซาน่านะฮะ she from Mexico เอ่อเขาเดี๋ยวเขาจะต้องกลับเม็กซิโกแล้วนะฮะ ก็ดีใจ I'm glad to see you. I'm glad to see you too much. And she is my new friend นะวันนี้ไปก่อนนะฮะ บ๊ายบาย see you.
Adiós.
You can tell สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>